ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนผักในกล่องโฟมของดาวบ้านสวนค่ะ เข้าเลาะสวนผักในกล่องโฟมคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ประมาณบ่ายโมงตอนนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง ฝนบ่ได้ตกมานี่หลายเดือนแล้ว แห้งแล้งไปเบิด แนมไปทางใดก็ได้ ยกเว้นสวนผัก <laughs> สวนผักบ่แห้งแล้งค่ะพี่น้อง สวนผักในกล่องโฟมกำลังงามเลย บรอกโคลีกำลังงาม คะน้าเห็ดหอมกำลังงาม มื้อนี้เข้ามาเลาะสำรวจเบิ่ง ตอนบ่าย ตอนบ่ายจั่งซี้ ปกติแล้วก็สิบ่ได้เข้าสวนผัก เพราะว่าแดดร้อน มื้อนี้เป็นครึ้มๆ ก็เลยมาหาเลาะสวนผักเบิ่ง มาหาถอนหญ้า หาเบิ่งขี้หนอน อุ้ย คะน้าเห็ดหอมกำลังงามเลย คะน้าเห็ดหอมนี่เริ่มตุปุติปีแล้ว เริ่มเป็นทรง เป็นโตอ้วนๆ ลำต้นอ้วนๆ ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆ คะน้าเห็ดหอมปลูกไว้ในกล่องโฟมค่ะ ปลูกไว้แปดกล่องโฟม ทดลองปลูกเบิ่งค่ะ เพราะว่าเพิ่งปลูกเทื่อแรกก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด บ่นึกว่าเพิ่นสิใหญ่ปานนี้เด้ ต้นเพิ่นสิน้อยๆ ตอนเพิ่นเป็นต้นน้อยๆ นะคะ ตอนเพิ่นงอกมาใหม่ๆ มาเบิ่งความคืบหน้า ตอนนี้เริ่มเห็นอ้วนขึ้นมาแล้ว อ้วนแล้ว อ้วนแล้ว นี่คะน้าเห็ดหอม แล้วก็สิเป็นจั่งซี้เนี่ย เพิ่นสิมีดอกขึ้นหม่องนี้ ให้ปุ๋ยไปสองครั้ง เป็นปุ๋ยมูลวัวกับปุ๋ยสูตรเสมอ ปุ๋ยเคมีค่ะ ก็บ่แม่นสวนปลอดสารเคมี ก็ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ แต่ว่าจะบ่ใส่ยาฆ่าแมลงค่ะ ใส่วิธีเก็บหนอนเอายามกลางคืน นี่ ร่องรอยของหนอน พุ้น อ้วนตุปุติปีขึ้นแล้ว ชื่นใจค่ะ คนปลูกเห็นผลงานเจ้าของแบบนี้ก็ชื่นใจ ปีหน้าสิปลูกอีกค่ะ ปีหน้าสิเริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวเลย อันนี้ถือว่าปลูกช้าอยู่ค่ะ สิมีต้นน้อยต้นใหญ่ อ้วนตุปุติปิขึ้นแล้ว เห็นเขาเจ้าปลูกใส่ในเข่ง ต้นใหญ่ๆ เขาเจ้าปลูกต้นละเข่งนะ ต้นท่อแขนเด็กน้อยนี่ แต่ว่าอันนี้ก็บ่หวังว่าสิใหญ่ปานนั้นดอก เอาแค่แบบว่าให้เป็นรูปทรงของคะน้าเห็ดหอมก็พอ มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้คือแตกออกจั่งซี้แหม ต้นนี้ปลิเลยนี่ แนมเห็นบ่เนาะ เป็นเพราะอะไรทำไมปลิแบบนี้ กรอบเกินไปหรือเปล่า มาเบิ่งต้นนี้งามแฮง ต้นใหญ่ต้นงามแฮงค่ะ ต้นนี้เบิ่ง อุ้ย เบิ่งแล้วก็ชื่นใจ มีดอกขึ้นมาหม่องนี้ ดอกเพิ่น มาเบิ่งต้นติล่ะ เบิ่งลำต้นเพิ่น งามแล้ว เป็นอ้วนๆ เป็นทรงเห็ดหอมแล้ว นั่นค่ะ มีแต่อ้วนๆ เอาไว้กิน เอาไว้กินอีหยังล่ะ กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็หมูมะนาว เอาไว้ผัดใส่คะน้าปลาเค็ม อ่านกินแล้ว ถ้าปลูกมันก็ต้องได้กินเนาะ ได้กินแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> รอวัน รอวัน ให้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน โอ้ย งามชื่นใจค่ะ ผักกาดขาวห่อค่ะ ปลูกไว้บ่หลาย รุ่นนี้ปลูกไว้ 13 ต้นค่ะ กำลังห่อ รุ่นนี้บ่มีหนอนมากินค่ะ ขนาดว่าบ่ได้ใส่ยาเด้นี่ บ่ได้ฉีดยา คอยเก็บหนอนเอา แต่ว่าถ้าเพิ่นหนอนลงเพิ่นก็บ่รอดดอก แต่ว่าอันนี้บ่ทันเห็นหนอนลงอยู่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะ มาเบิ่งทางนี้ ผักบัวเลยค่ะ หอมบัวเลย ขยายพันธุ์ไว้แล้วเด้ หอมบัวเลยนี่ เอาใส่กระถางไว้แล้ว ได้สองกระถาง ถอนออกมา ถอนออกมากอหนึ่งได้สองกระถาง แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาขออีกกอหนึ่ง เพิ่นอยากได้ เพิ่นเห็นว่ามันต้นงาม มาเบิ่งผักชีค่ะ ผักชีนี่กำลังงามเลยค่ะ ต้นถี่กันเกินไปแล้ว ทีแรกนั่นเอาหยอดลงก็ว่าแม่นห่างอยู่เด้ พอเพิ่นเกิดมาละถี่กันเลยทีนี้ เดี๋ยวสิมาถอนออกไปกิน ให้เหลือต้นห่างๆ ไว้ เพื่อว่าอยากให้เพิ่นต้นใหญ่ มาเบิ่งรุ่นใหม่ค่ะ ปลูกไว้บ่หลาย อันนี้รุ่นใหม่ สิลองปลูกใส่จั่งซี้เบิ่งค่ะ อยากให้มันต้นใหญ่ๆ มีหกต้น มาลุ้นกันว่ามันสิใหญ่บ่ สะระแหน่งามแล้ว เอาชำไว้บ่ถึงเดือนเด้นี่ งามขนาดนี้ ตอนเอาชำนั่นเด็ดยอดมาชำเลยค่ะ เด็ดยอดแบบนี้เลย เนี่ย นี่ เด็ดขนาดนี้ค่ะ เอามาชำลง เอามาปักปักลง ติดแล้ว หน้าหนาวนี่ปลูกง่ายค่ะ หน้าฝนนี่ปลูกยาก เปื่อยไวๆ มาเบิ่งบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีนี่งามคักงามแน่ กำลังงามเลยค่ะ บรอกโคลีนี่อายุ 3 เดือนจึงออกดอกให้ได้กิน อายุเท่ากับกะหล่ำเลยเพิ่นว่า ใบเขียวใบกลาง ต้นใหญ่ค่ะ ปลูกไว้กล่องโฟมละสองต้น ถี่กันเกินไปแล้วนี่ค่ะ หันมาเบิ่งทางนี้ค่ะ ทางนี้กำลังงามคือกัน ถ้ามาเบิ่งตอนเช้านี่สิงามกว่านี้ เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นจะสดชื่นกว่านี้ สิมีน้ำหมอกเกาะ อันนี้มาเบิ่งตอนบ่ายก็สิเป็นเฉาๆ แหน่ แต่ว่ามื้อนี้นะบ่แดด เป็นครึมๆ ก็เลยงามแหน่จักหน่อย ปกติแล้วจะเฉากว่านี้ถ้ายามบ่าย หันมาเบิ่งทางนี้ค่ะ มาเบิ่งน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เฮาเฮ็ดไว้ใช้ในสวนประจำเลยค่ะ เอารดผัก เอารดพืชผักนี่ เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้ง่าย ผักงามไวค่ะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ประจำค่ะ เอาฉีดพ่นก็ได้ เอารดก็ได้ค่ะ อันนี้เพิ่งขยายไว้ ขยายหัวเชื้อไว้ได้ 2 มื้อแล้วค่ะ ได้ 2 วันแล้ว วิธีการขยายหัวเชื้อของเฮา เฮาก็สิมีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดเก่านะคะ เฮาก็เลือกมา และทีนี้เฮาก็เอาน้ำเปล่าใส่ในขวดไว้เกือบเต็มค่ะ แล้วก็วิธีขยายก็เฮาสิมีอาหารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็สิมีไข่ไก่หนึ่งฟอง ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะ และก็น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ เอาตีตีให้เข้ากัน เอาคนให้เข้ากันจนละเอียดเลยค่ะ แล้วทีนี้เฮาก็เอามาเทใส่ในขวดนี่ค่ะ ขวดที่เฮาใส่น้ำไว้เกือบเต็ม เฮาเทอาหารจุลินทรีย์ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วทีนี้เฮาก็เอาหัวเชื้อของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน่ะ มาเทใส่ประมาณ 100 มิลลิลิตรค่ะ แล้วทีนี้เฮาก็ค่อยเอามาตากไว้จั่งซี้ แล้วเอามาเรียงไว้จั่งซี้ แล้วก็มาเขย่าทุกมื้อค่ะ จนกว่าเพิ่นสิเป็น อันนี้เพิ่นก็เริ่มแดงแล้วล่ะนี่ มาเขย่าทุกมื้อ ประมาณ 15 มื้อนะคะ เริ่มแดงใช้งานได้ กล่องโฟมที่ว่างนี่แต่ก่อนปลูกผักกวางตุ้งดอกค่ะ ทีนี้ต้นเพิ่นก็โทรม ต้นเพิ่นแก่แล้วก็ถอนออกค่ะ ก่อนสิถอนก็กินแขนงไปได้โดนเติบอยู่ ถอนต้นออกแล้วเฮาก็มาพรวนดินตากแห้งไว้ค่ะ ตากแดดไว้ พรวนดินซื่อๆค่ะ ยังบ่ทันได้เพิ่มปุ๋ยคอก บ่ทันได้เพิ่มแกลบอยู่ เดี๋ยวสิเอาผักกวางตุ้งรุ่นใหม่มาลงค่ะ กำลังเพาะไว้อยู่ เกิดแล้วล่ะ อันนี้เป็นผักรุ่นใหม่ค่ะ เป็นผักกวางตุ้งดอกกับผักกาดขาวห่อคือเก่า ปลูกไว้นี่ประมาณ 50-60 ต้นค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปลงกล่องโฟมที่ว่างนั่นค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาชมสวนผักในกล่องโฟมนำกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดาวบ้านสวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ